สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพันทิป Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ วันนี้แอดเอาหวยปู่ล้านมาลงงวดที่แล้วเข้าไหมเข้าค่ะ เข้า เข้าแปดสอง มาดูงวดนี้ ถ้าใครติดตามถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าก็จะ ก็จะรู้ว่าเข้างวดที่แล้ว เพราะแอดเอาลงอยู่ คลิปงวดที่แล้วนะคะ แล้วมางวดนี้ปู่ล้านแกให้มาแล้ว เดี๋ยวแอดเขียนให้เลยนะคะ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงเรามาเลยหวยปู่ล้านมาดูว่ามันจะตรงกับสูตรไหม อันนี้เป็นหวยสูตรนะ โอเคมาค่ะ มาเขียนเลยมาเขียนเลย เขียนหน้านี้แหละ ประจำงวดวันที่หนึ่ง เก้าหกหก นะคะ หวยปู่ล้าน ให้ตัวไหน หวยปู่ล้านหกศูนย์ห้า เด่น เอาวิ่งแกให้เลขวิ่งมาด้วยนะ วิ่งหก วิ่งหกลองหนึ่งนะ แกให้มาเนี่ย วิ่งหกลองหนึ่งมาดูเลขวิ่งแกจะเข้าไหม แล้วก็มี หนึ่งหก กลับเอานะคะหกหนึ่งกลับเอา เดี๋ยวจะให้กลับให้ ก็กลับเอาเองก็ได้หนึ่งหก หกหนึ่งอ่า แล้วก็ ห้าหกอันนี้ไปกลับเอาเองนะแอดไม่ได้กลับให้ แล้วก็เก้าหก แล้วก็ สามหกเลขแก แล้วก็สี่หก แล้วก็หลัก นะมีกี่ตัว มีหนึ่งเก้าด้วยหนึ่งสี่ด้วย หนึ่งสองก็มีนะทุกคน ทุกคน ก็เข้าตรงกับสูตรแอดอยู่นะ เลขแก มีสามสามหนึ่งจะมาไหมไม่รู้ อะไรก็ไม่แน่นอน แล้วมีอะไรอีก หวยแก หกเก้าหกหนึ่งหกสามหกสี่หกห้าหวยแก หนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกโอเคมีแค่นี้ค่ะ เขียนไม่ผิดนะเดี๋ยวนะ ดูให้ ใช่ค่ะ โอเค ข้างล่างอันนี้บนบนล่างนะคะ ซื้อดักไว้เลยบนล่างโอเครีบไปซื้อลอตเตอรี่กันไหมนะคะแอดซื้อไปเรียบร้อยแล้วลอตเตอรี่ ซื้อ เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้จะบนหรือล่างซื้อไปแล้วค่ะ แต่เลขล่างแกให้มาศูนย์น่ะล่าง แกให้มาศูนย์ ศูนย์แล้วมันจะเข้าศูนย์อะไรล่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด มาดูว่าจะเข้าไหม ไม่รู้แก มันจะเข้าไหม มามา แล้วมี มีหวยมาอีกนะจ๊ะหวย เดี๋ยวนะแอดขอดูก่อน ขอดูตำราแป๊บๆค่ะ เลขวันศุกร์อ่าเมื่อที่แล้วแอดให้ให้วันพุธไปก็เข้าอยู่นะ หวยวันศุกร์ วันศุกร์นะต่อมา หวยออกวัน วันศุกร์ หนึ่งเก้าหกหก อันนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะทุกคน ศูนย์สองด้วย อืมวันศุกร์มีอะไรวันศุกร์นะไปจับ ทุกคนไปจับเอาเองก็ได้นะ วันศุกร์หนึ่ง มีหกวันศุกร์ มีเก้าว่าจะตรงกับหวยแอดไหมมีศูนย์ด้วยเห็นไหมทุกคนเฮ้ย เข้าทางเราแล้ว วันนี้ต้อง จัดให้หนัก อย่าคอพับก็แล้วกันไม่น่านะวันนี้แอดมั่นใจอยู่ฝันดีอยู่ ทุกคนแปลความฝันฝันเห็นหนอน หนอนเจาะ หนอนเจาะนิ้วโป่ง เจาะเอาไม้เคลียร์เคลียร์จังได้ก็บ่ออกเคลียร์ออกจะเคลียร์จังได้ก็หลายหลายมัน หนอนเจาะตีนนี่มัน มีโศกหรือมันมีขอ ถ้าคนใดถ้า เอฟ ซี คนใด หูก็ซอยแป้เนี่ยค่ะ มันสิเป็นหนึ่งหนึ่งบ่ เออหนอนเจาะตีนอาจจะหนึ่งหนึ่งเด้อค่ะหวยสัญจรเอา ตัวนี้เป็นหวยแอดเองเด้อ บ่เกี่ยวกับหวยปูปูเด้หวยปูเฉพาะตัวนี้ ใส่ให้ นี้พันทิป หนึ่งหนึ่ง นอน เจาะนิ้ว มาต่อมาต่อ สี่แล้วก็เจ็ด เว้าไทยไปนำเว้าอีสานไปนำแล้วก็แปดจ้า แปดเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีสองด้วย แต่สองไม่รู้สองอาจจะไม่มา หรืออาจจะมานี่แหละค่ะหวยวัน หวยวันศุกร์ หกศูนย์สองหนึ่งนี่ค่ะ ถ้าจะมานะจะตีให้นะจะจะจับให้คร่าวๆนะคะไม่ต้องไม่ต้องซื้อตามแอดทั้งหมด นะ เอาแค่จับกันคร่าวๆว่ามันจะออกไหม คือสองสอง กลัวมาเพราะอะไรเพราะมันเป็นหวยสัญจรกลัวมันมาเบิ้ล ก็เลยลองลองให้กันหนึ่งหนึ่งเนี้ยลองลองจับให้เล่นๆดู ถ้ามีก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหกหวยวันศุกร์นะคะ อืมตรงกับหวยปู่อยู่นะ หนึ่งสามตรงกันอยู่ หนึ่งสี่ก็ตรงกันเฮ้ยเข้าทาง หนึ่งเจ็ดจะมาไหมไม่รู้ หนึ่งแปด หนึ่ง เฮ้ยหนึ่งสองจะเอาหนึ่งสงสัยจะออกหนึ่งแปดเปล่า หนึ่งสอง หกเก้าอ้าวหกเก้าก็ตรงกับหวยปู่อยู่ปู่ร้านอยู่นะ หกศูนย์มายังไงหกสามก็ตรงค่ะ หกสี่ก็ตรงนะคะนี่ ตรง ตรงกับหวยปู่อยู่นะนี่ หวยประจำวันของแกนี่ที่ตรงกันนะ แล้วก็นี่ แล้วก็มีตัวไหนหนึ่งหกด้วย นี่ อันนี้คือกลับให้ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าก็ตรง เฮ้ย อะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้ เก้าหกค่ะ เก้าหกก็ตรง หกสี่ อืม หกสามเนี่ย นี่ สามหก ตัวนี้สามหก แต่ตัวนี้หกสามจ้ะ แต่มันเคยออกเด้ หวยวัน งวดที่แล้วให้วันพุธมันก็ออกอยู่เด้ ออกแปดสองอยู่ แล้วก็ หกสี่ แล้วก็อีหยัง เอา เขียนเองก็งงเองเด้อครับ หกเจ็ด หกเจ็ดบ่น่าสิมา ตัดเด้อ ถ้าไผมักสิเอาก็เอา แต่บ่น่าสิมาอีก คิดว่า หกเจ็ดบ่มา หกแปด หกแปดกะ เดี๋ยวตัดออก หกแปดกะบ่ บ่คิดว่าสิมา หกสองมีสิทธิ์อยู่ หกสองมีสิทธิ์ แต่ถ้าไผสอบก็สอบ นี่ แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสอง ว่าน่าจะมา ตัด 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 อันนี้ตัดออกให้ขาวๆค่ะ แล้วก็ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด อืม ตรงกันอยู่ ศูนย์สองก็ตรง โอเคอยู่ สามสี่ สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามสอง ตัดบ่น่าจะมาจ้ะ สี่เจ็ดไปจับเอาดีกว่าบ่น่าสิมา จับให้แค่นี้แล้วค่ะ ที่ตัดตัดออก สิเอาแต่เลขเฉพาะที่มันตรงกันนะ อืม หนึ่งเจ็ดเหรอ มันอาจจะมา นี่แหละค่ะ ตัดให้ เฮ้ย ศูนย์สามสามศูนย์มีสิทธิ์อยู่ บ่ตัด มีสิทธิ์ ศูนย์สี่บ่ ศูนย์แปด โอเคอยู่ อืม ตัดออก เหลือแค่นี้แล้วจ้ะ ฝันดีอยู่ ฝันว่าไปจับปลาได้โตบักใหญ่หนึ่ง ปลาอิหยังยังโตใหญ่คักโตใหญ่เนี่ย เลขน่าจะเข้าอยู่นะ คิดว่า ถ้าเป็นเลขของ เลขของแอดเองเด้อ มาสิบอก อันนี้คือเลข เลขวันศุกร์เด้อวันศุกร์ ดู ดูไม่สะอาดไม่เป็นไร <laughs> ปากกานี่หวย อันนี้หวยพันทิพย์เด้อ มา รับรอง ที่ เก่งใดเด้ ก็คือของปัวให้หกแต่ของ ของแอดเอง เลขวิ่งก็ตรงกันอยู่แต่ของแอดสิเป็นเลขหนึ่ง เลขหก สิกลับกันจักหน่อย แล้วก็สิมี หก หนึ่ง เอ้ยหนึ่งหกเป็นหยังไปกลับเอาไปกลับเอาเด้อจ้ะ หกหนึ่ง หนึ่งหกอ่ะกลับให้กลับไปเลย แล้วก็ เลขของแอดสิตรงกับเลขปูอยู่ เขาพอดีมาตรงกันกับของปู่หลานของแอดเองเลย ห้าหกสี่หกคือกัน เก้าหกคือกัน ตรงกันอยู่ แล้วก็ห้าเก้า อันนี้มันเป็นเลขวิ่งซื่อ ห้าเก้า แล้วก็ สองสี่สี่สอง แล้วก็หนึ่งสี่จ้ะ แค่นี้แหละสามหาสิมาอยู่บ่ สามหาบ่น่าจะ หันมามันก็สิสามหกสามเก้าสามสี่สามสองสามสาม เออเลขเบิ่นสามสามด้วยจ้ะสามสามมาให้อีกสามสาม ให้มองใดเนาะบัดนี้สามสามอ้าวบางนี้เนี่ย หวยสัญจรนะจ๊ะระวังเลขเบิ้ลนะจ๊ะ สองสองสามสามหนึ่งหนึ่งจ้า อันนี้ก็คือหวยปู่ล้านบนล่างอันนี้บนอันนี้ล่างอันนี้ก็บนล่างกันไว้บนล่างนะจ๊ะ อันนี้ก็ล่างล่างนี้แกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ก็เอาแกให้เอาไปดูเป็นแนวทางแล้วกันอืม เอาไปเป็นแนวทางแต่ที่มันก็น่าจะบนน่าจะเลขข้างบนนี้นะคะ มันหลายตัวเราก็ไม่ต้องไปเอามันเนาะ มาดู หวยวิ่งเราดีกว่าเมื่อที่แล้วมันเข้า เลขวิ่งเลขวิ่งสุเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามกับเขาเด้อพี่น้องอย่าว่าเด้อมันเถื่อมันมาคูเลยเด้ ถึงหวยบางเจ้าเขาได้มาเจ้าเจ้านั่นเจ้านี้แต่ตัวนี้เฮาบ่ต้อง ตัวนี้เฮาบ่ต้องไปเอามาจากเจ้าใด เจ้านั่นเจ้านี้คือมันเป็น หวยของเฮาเฮ็ดเองเลย บางเถื่อมันมาคูพุ่นเด้ตีคูมาพุ่นอย่าว่าเด้อพี่น้อง เอาลงเอาลงนี่ก็อยากให้ถืกทุกคนแหละ แม่นบ่ มันหลายตัว มันหลายตัวแห้งเฮาก็มาคัดออกมันหลายตัวมันก็บ่ไหวเนาะซื้อก็บ่ไหวเดี๋ยวหลีก อันเจ้านั่นดังเจ้าหนึ่งให้เก้าเจ้าหนึ่งให้หกเจ้าหนึ่งให้ห้ามันก็แม่นอยู่ แต่เฮาก็ บ่ต้องไปตามทั้งหมดเฮาเอามาจับเอา นี่ก็คือเลขวิ่ง สูตรหนึ่งสูตรสองแต่สูตรนี้นี่เข้าตลอดเด้อพี่น้องนี่งวดที่แล้วนะให้หกกับเจ็ดเว้ามากก็ยังขนลุกขึ้นเลขอันนี้อีหลี งวดที่แล้วให้หกกับเจ็ดมันมาทั้งหกทั้งเจ็ดเลย แต่งวดนี้ให้ศูนย์กับหนึ่ง มันก็อาจสิมาคู่ศูนย์หนึ่งก็ได้ข้างล่างหรือไม่มันก็ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง บัดเลขเลขนี่มันเลขเลขศูนย์หนึ่งนี่มันผันบ่ตรงกับสูตรสูตร สูตรที่แอดเฮ็ดขึ้น เดี๋ยวให้มึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะปิดก่อน เดี๋ยวให้มึงแป๊บแป๊บแป๊บหมดมามาขยับขยับ ขอปิดบังไว้ก่อน ขอปิดสูตรไว้ก่อน <laughs> เผยสูตรไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> แต่จะมาบอกไม่ได้เสียอะไรนะคะไม่ได้เสียเงินไม่ต้องสมัครสมาชิกต้องจ่ายเป็นเดือนจ่ายเป็นรายวัน มาให้ฟรีๆเลยเพียงแต่กดไลค์กดติดตามให้แอดก็พอ นะคะมาแบ่งปัน นี่ เข้ามาประมาณ สี่ห้างวดแล้วแต่แอดไม่ได้ทำให้ดูแต่จะจะเอามาทำย้อนย้อนแต่ไม่ได้ทำให้โชว์โชว์ให้ดูแต่เรารู้ว่าอันไหนมันมันเข้าติดติดกันเราก็จะมาลงให้ <coughs> ขออภัยค่ะ โอเคค่ะ งวดที่แล้วให้หกกับเจ็ดใช่ไหม หกกับเจ็ดเราก็มาดูสูตรเก่านะเดี๋ยวแอดให้ดูเราจะมา คัดกันให้มันเหลือน้อยที่สุดที่จะไม่ให้ทุกคนเสียเงินเยอะ ไม่ไม่ใช่ทุกคนเราด้วยเราก็จะไม่ยอมให้ตัวเองเสียเงินเยอะ <laughs> นี่ นี่ นี่อันนี้คืองวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเลขวิ่งอันนี้ให้หกกับเจ็ด หก กับเจ็ดนะ พอดีแอดไปเที่ยวแอดไม่ได้ซื้อ แล้วก็เอามาดูแอดก็มาดูอยู่อ๋อมันมีหกมีเจ็ดแล้วก็ซื้อเอาตามนี้ ก็คืออันนี้มันมีเจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดสองใช่ไหม ก็ถูกอันนี้หก หกแล้วก็ จับเอาหกด้วยเก้าหกมันก็มีไม่กี่ตัวเจ็ดหกมันก็มีอยู่แค่นี้มันก็มีอยู่ถ้าเราจะซื้อเอาทั้งสองอย่าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก เจ็ด เจ็ดคู่เจ็ดคู่เองใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยงวดที่แล้วนะนี่ งวดที่แล้วแล้วพอมางวดนี้ให้ศูนย์กับหนึ่งอ้าวศูนย์กับหนึ่งเรามาดู เรามาดูสูตร สูตรสูตรสูตร วันที่ หนึ่งเดือนเก้ากันอ้าวอยู่ไหนอะ สูตรที่หนึ่งเดือนเก้านะทุกคน ขอปิดสูตรไว้ก่อนนะ ขอปิด สงวนลิขสิทธิ์แต่เอามาลงให้ มาค่ะ นี่ อันนี้คืองวดที่แล้วอันนี้คือประจำให้มาศูนย์ กับหนึ่งค่ะ เด่นศูนย์กับหนึ่งแล้วมาในสูตรนี้ มาสูตรนี้เอาไม่เห็น ขอขยับหน่อย มาสูตรนี้แต่ ไม่มีศูนย์ คือบ่มีศูนย์จ้ะน้องเบาอีสานถอเบาไทยกะกระแดะ มาสูตรนี้มันบ่มีศูนย์มันผันมีแต่หนึ่งจ้ะหนึ่งนี่ มีแต่หนึ่งผันศูนย์บ่มีว่านี่อ้าวเฮ็ดจังไดบ่นี่ศูนย์บ่มีเฮาก็มาจับ ศูนย์บ่มีเฮาก็มาจับเลขว่ามันหนึ่งมันมีอีหยังแน่ๆ หนึ่งมันมีอีหยังแน่ๆว่าติ ขอกระดาษสิจ้ะ อืม ศูนย์หนึ่ง เลขหนึ่งมีอะไรมั่งหนึ่งสาม เด้อ แต่ศูนย์บ่มีแหละ ถ้ามันสิมาศูนย์ก็อาจจะมาลางหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกนี่นี่ไปตรงกับเลขปูไอเลขปูลานเลยค่ะนี่ปูลาน ตรงเกือบเบอร์สโตเลย แกเฮ็ดสูตรเดียวกันกับแอดบอคือตรงกันเด้หนึ่งเก้าอืม แล้วก็มีได้อีกบ่มีนี่ล่ะค่ะ ถ้ามันสิมาหนึ่งเด้ มันหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีอยู่หาคู่เอง ถ้าลักหนึ่งลองไปซื้อลอตเตอรี่รีบไปซื้อมังกรเด้อจ้ะ นี่แหละ ถ้ามันสิมา ถ้าเกิด อ้าว มีคำว่าถ้าเกิดด้วย ถ้าเกิดบ่ ถ้าเกิดมันมาศูนย์อย่างเดียวนี่หนีมันกับบ่มี มันบ่มีหลักศูนย์เลย มันก็อาจสิไปอีกสูตรหนึ่งก็ได้ แต่มันว่าน่านะ ถ้าสิเล่นหลักศูนย์เนี่ยว่า หลักศูนย์ก็มาสูตรนี้เลยจ้ะ สูตรนี้เลย อืม มาสูตรนี้เลย สูตรนี้เลยพี่น้อง นี่สูตรยี่สิบห้าคู่ยี่สิบสามคู่นี่ละนี่ ถ้าสิเล่นหลักศูนย์มันก็สิมีเก้าศูนย์ <coughs> เอาขออภัยค่ะ ไอ แปดศูนย์ ห้าศูนย์เด้อเล่นนี่ละ สองศูนย์ เอ้า นี่แค่นี้เด้อล่ะนี่ นี่ถ้าเล่นหลักศูนย์สูตรนี้สูตรนี้ก็เข้าจ้ะ โอ้ยไอ นี่ละค่ะ เอาไปดูไปซื้อลอตเตอรี่แต่ที่แอดชอบนะคะ ที่แอดชอบนี่คือ อันนี้คือรถชนชนรถบรรทุกค่ะ เลขทะเบียนแปดเจ็ดศูนย์ ชน ท้าย อาจจะออกก็ได้ นี่แหละมีแค่นี้ละถ้าหนึ่งก็มีอยู่เด้อนี่ก็เพิ่มหนึ่งเอาบันหนึ่งศูนย์นี่พันมีเจ็ดบาทนี่ หนึ่งเจ็ด แต่ศูนย์นั่นบ่มีเจ็ดเด้อจ้ะ หนึ่งหาก็บ่มี แล้วก็หนึ่ง หนึ่งศูนย์ก็อยู่น้ำหนีนี่ละแค่นี้ละ ก็บ่หลายตัวแต่ซื้อก็คุ้มอยู่ ไปซื้อลอตเตอรี่กันมั้ง ตำรามหาบุตร ตำราหวยมหาบุตรเด้อ นี่ละแค่นี้ละไปจับไปย้อนมึงคลิปนะแอดลงให้ไปแล้วสูตร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าชุด แอดลงให้ ไปแล้วนะ ชุดยี่สิบห้า แปดศูนย์ก็หลายเจ้าอยู่นะนี่ อาจจะมาแปดศูนย์ทะเบียนรถนี่ชน ส้นถ่ายรถซิปหล่อจ้ะ ปั้งเลยนี่ ทะเบียนรถตัวนี้แหละ เขาเต็มเต็ม อาจสิออก ก็ได้บ่หูคือกัน โอ้ตำราข่อย เออ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยหลายแฮง ก็สิตัดให้นะ ตัดให้บ่ เก้าสาม เดี๋ยวไว้โค้งสุดท้ายก่อนเด้อจ้าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมาตัดให้อีกเทื่อนึงเด้อเบิดเวลาแล้ว กินเวลาไปแล้ว เดี๋ยวโค้งสุดท้ายไกลๆวันหวยออกเฮาสิมาตัดเลขออก เดี๋ยวขอ ไปนอนฝันไปเสี่ยงเมืองก่อนนี่ ถ้าฝันดีนี่ เอาเต็มที่เลยจ้ะ โอเคค่ะ แอดฝากกดไลค์กดติดตามสองพันทิป Channel นี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า